And the again and had
เอออันนี้คือเพลงแบบ
Monster Monster High Monster High Monster Monster High <laughs> อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ ใน Channel Pony ที เอชShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม บอกเลยว่านะครับพี่ไบค์คิดถึงน้องๆทุกคนใน YouTube มากๆ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาโอ้โหหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
สองสัปดาห์แล้ว
สองสัปดาห์แล้วนะครับ นี่คือนี่พูดไปก็คือจะง่วงไปเพราะว่าช่วงนี้พี่ทำงานแน่นแบบแน่นแบบแน่นแน่นแน่นจริงนะครับ แต่ว่าที่มาในวันนี้นะครับเพราะว่าคือข่าวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Mattel นะที่เพิ่งประกาศออกไปคือแบบตึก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 คือมันตื่นเต้นจริงๆจะต้องมาทำคลิปนะครับเขาได้ประกาศแล้วนะครับ แล้วก็มีภาพออกมาแล้วสำหรับ first look นะครับ Monster High The Movie นะฮะซึ่งเขาจะใช้นักแสดงนะฮะเป็นคนจริงๆนะฮะน่าจะฉายทางช่อง Nickelodeon Movie มาแล้วตุ๊กตาไม่มาได้ยังไงใช่ป่ะโอ้อย่างที่รู้กันนะครับว่าทาง Mattel เนี่ยเขาได้เปิดนะครับ Mattel Creation และได้มีลายของเล่นนะฮะก็คือ Skullector หรือ Monster High Version ที่เป็นสำหรับ Collector สำหรับนักสะสมนะ ซึ่งที่ออกมาแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยทุกตัวแล้วก็บอกเลยว่าจองยากหนึ่งราคาก็ปังหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยแย่งซื้อกันทั่วโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอิดนะครับ จะเป็นน้อง The Shining นะครับ แล้วก็
สองตัวนี้เรารีวิวไปแล้วด้วย
ใช่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมี Beetlejuice นะครับกำลังมาใช่ไหม
ภายในเดือนนี้
ภายในเดือนนี้และวางขายอีกอันนึงคืออะไรนะพี่โก
แกมลินครับ
อ่าเกมลินเกมลินก็จะมาภายในเดือนนี้ไหม
ไม่แกมลินจะมาน่าจะเดือนหน้า
อ่าโอเคโอ้ยตื่นเต้นนะอยากแกะเกมลินมาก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 อยากรีวิวมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่เขามีรูปออกมานะครับ ก็คือจะเป็นเงาก่อนเนาะเป็นเงาสามตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็น
เงาเพิ่งเปิดมาเมื่อวานเองนะพี่ไบร์ท
ใช่เงาเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะฮะเงาเนี่ยดูก็รู้เลยว่าเป็นใครบ้างก็คือจะมีตัวแดคิโรล่านะคะแฟรงกี้แล้วก็คลอดีนนะครับซึ่งเป็น สาม ตัวหลัก สาม สาวหลักของเรื่อง Monster High นั่นเอง และวันนี้เขาได้เปิดตัวแล้วนะครับ กับลายใหม่นะเป็นลายใหม่ชื่อลายอะไรพี่โก
ออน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 
อะไร
วันนี้ที่ลงคลิปคือวันศุกร์
วันนี้ เอาเมื่อวานก็ต้องบอกว่าเมื่อวาน
อ่าก็คือเมื่อวานสามทุ่มอ่า
อ่าโอเคเมื่อวานเขาเปิดลายใหม่ชื่อลายว่าอะไรนะ Haunted Collection อะไรสักอย่าง
หันหันเฉยๆ
เอาฮันเฉยๆใช่ไหมอ่ะซึ่งก็ออกมา
ใช่
สาม ตัวนะครับ ก็คือตัว Draculaura นะคะแฟรงกี้แล้วก็คอดีนนะครับ โอ้โห สวยมาก คือจะบอกว่าเคยมีภาพหลุดของ Draculaura มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ที่เป็นชุดนี้ตอนแรกเขานึกว่าจะแบบมีการรีผลิตใหม่นู่นนี่นั่น
นี่ก็คือชุดนี้เลยนะฮะ จุดเด่นของตัว collection นี้นะครับ ก็คือเขาจะมีขนตา และบอกเลยว่าชุดไม่ได้ทำมาแบบสกรีนกะโหลกกะลาแล้ว คือมีการแบบว่าใช้ทั้งผนังนะครับ มีการใช้หมุด มีการใช้แบบผ้าชิ้นต่างๆนะครับ อย่างในคาร่าเนี่ย โอ้โห ปีกมาอลงอลังการ มีหมวก มีกระเป๋า และเป็นกระเป๋าหนังด้วย ตัวกระโปรงตัวเสื้อนะครับ ก็คือมีหลาย texture มีหลายชั้นนะฮะ
ปีกก็เหมือนไอ้นี้นะ รุ่นที่เป็นถือร่มอ่ะที่สิบสี่นิ้วอ่ะ
อ่าแต่สวยมากเลยนะแล้ว
ใช่ตอนแรกตอนแรกที่ภาพออกมาทุกคนก็คุยกันว่ามันจะแบบ
อืม
reboot ขึ้นมาเป็น playline เล่นหรือเปล่า
อ่าสรุปไม่ใช่สรุปก็คือเป็น
สรุปพอภาพที่เต็มๆออกมาที่ไม่ใช่เงามีขนตาจะ
ใช่ก็คือเป็นแบบรุ่นสะสมใช่รุ่น collector นะครับก็ตัวที่สองก็จะเป็นแฟรงกี้แฟรงกี้ตัวนี้บอกเลยว่าผมยาวอลังการมากนะครับแล้วก็
collector ใช่ ชอบชุดมากแฟรงกี้
ชุดนางน่ารักมากคือความไขว้สายเสยต่างๆนะครับคือรู้เลยว่าเป็นแฟรงกี้ที่เขาแบบออกแบบมาใหม่หมายถึงว่าในเรื่องเครื่องแต่งกายนะครับแต่ก็ยังคงสีนะครับที่เป็นแบบสีฟ้าสีเทาสีดำอยู่นะครับเพราะอย่างแดคิโลล่าก็จะคงสีชมพูใช่ไหมพี่โก
ชมพูดำ
อ่านะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือคลอดีนใช่คือที่ชอบมากๆตรงที่ปกติอย่างที่เรารู้กันว่าคลอดีนเนี่ยคือสไตล์ของเขาคือต้องมีแบบขน fur
แซ่บมาก ขน fur
แล้วอันนี้คือขน fur คืออลังการมากนะครับรวมถึงกระเป๋าเนี่ยเห็นแล้วคือกรี๊ดเลยเพราะว่าตัวกระเป๋านะครับก็คือจริงๆแล้วจะเป็นแจ็คเก็ตจากคลอดีนที่เป็น wave หนึ่งที่เป็น signature ของคลอดีนเลยเอามาทำเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็คือกระโปรงเป็นหนังนะครับชุดต่างๆรองทงรองเท้าคือทำดีมากผมก็ดูดีมากเนาะพี่โกเนาะ
ใช่และที่แฟนคลับกรี๊ดกรี๊ดกันที่สุดเลยก็คือ
อืม
ดูจากโมหน้าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นเหมือน
อืม
wave หนึ่ง
ใช่มันเป็นเหมือนใช่
เป็นเหมือน โมเดียกับตัวที่ก่อน reboot ครั้งแรกใช
สองพันแปดใช่ไหมเออเป็นแบบเหมือ่นพวกเนี่ยพวกพวกตัวสองพันแปดนะครับก็
อ่าแต่ว่าการการ paint หน้าก็อาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้ก็ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเขารีออกมาใหม่
แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังรอลุ้นกันอยู่ว่า body จะเป็นรูปแบบไหน
อ่าหมายถึงว่า body จะเป็นของ original หรือจะเป็นแบบ re แต่จริงๆถ้าแต่ถ้าเป็นแบบ reboot อะเราโอเคนะ
reboot หรือ จะดูแข็งแรงหน่อยนึง
ใช่เพราะมันแข็งแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็น body ปีสองพันแปดเนาะกับ body สองพันแปด สองพันสิบ สองพันสิบสองใช่ไหมมันก็จะมีความแบบหักง่ายอ่ะโอ้นะครับแต่จริงๆ
อ่ามันมันจะเล็กกว่าไง
ใช่ใช่ไอ้ตรงเดือยเดือยข้อต่อมันจะเล็กกว่านะครับ
แต่คนก็มาลุ้นกันว่าหรือว่าจะเอา body แบบเอเวอร์
โอ้ยเออก็ไม่แน่เนาะ
แต่ body เอเวอร์สวย
ใช่ใช่ใช่แต่ที่สำคัญเลยคือราคา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้าใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้ยังไม่ confirm
อ๋อยังไม่ confirm
เป็นเป็นราคาที่คนคาดการณ์
อ่าโอเคโอเคก็จริงๆเราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดราคาแบบอยู่หลักแบบ สองพัน กว่ายังพอแบบฟาดฟาดนะ
แต่ถ้าเกิดขึ้น เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้าก็ขึ้นไปสี่พัน
ก็ต้องก็ต้องยอมสี่พัน อืมเพราะว่าไหนจะภาษีไหนจะค่าส่งมาอีกเนาะก็
ใช่แต่แต่เท่าที่อ่านอันนี้เป็นโพสต์ของหลักนะเขาบอกว่าเขาโพสต์เมื่อวันพฤหัส
อืม อ่าอ่า อืม
เขาแจ้งในโพสต์ว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ก็คือวันนี้
อ่า อ่า
จะประกาศลงขาย
อ่า
ตัวแรก
ตัวแรกพี่โกเดาสีอะไร
แดคูลล่าเอ้ยไม่แฟรงกี้
ฉันก็เดาว่าแฟรงกี้อ่ะเอางี้แล้วกันนะคะอันนี้ก็ดีใจมากๆไหนใครดีใจมั่งเย้ดีใจน้อง Monster High comeback แล้วนะคะเพราะว่ามีน้องหลายคนแบบชอบแบบอยากให้ไปรีวิว Monster High อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะพยายามนะครับมารีวิวกันอย่างแน่นอน
เรามาเปิดกลุ่ม Monster High กันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราไปเปิดบุกใหม่อีกเราจะรีกลับขึ้นมาเราจะ ยกขึ้นมารีวิวใหม่นะฮะอ่ะเอาเป็นว่า
แต่
อะไร
แต่นี่อาจจะเป็นเป็นการพูดเพื่อดับฝันก่อนนะ
เพราะว่า
เราไม่รู้ว่า
จะจองได้หรือเปล่าเหอะ
จะจองนางจะขายแบบ limited เหมือนตัวก่อนๆที่ผ่านมา
ใช่ เพราะมันจองยาก
หรือจะเป็นตัว
อืม
special แล้วก็ไปวางขายตามที่ต่างๆ
อ่ะก็รอลุ้นแล้วกันอ่ะไหนเอาเป็นว่าใครนะครับถ่ายว่าในสามตัวที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะครับตัวไหนวางขายเป็นตัวแรกคอมเมนต์ด้านล่างเลยไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้แดคิโรล่าหรือว่าคอร์ดีนะครับนี่คอมเมนต์เลยเนาะส่วนคลิปสนุกสนุกนะครับ
อ่า เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
จะให้เราบอกข่าว spoil อีกไหม
อุ๊ยมีข่าว spoil เหรอ
เขา spoil ว่าปลายปี
อุ๊ย
จะเป็นลากูน่ากับคลีโอ
เลกูน่ากับคลีโอว้าวอันนี้อ่านมาแล้วเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ย กูเลียไหมอ่ะ อีกสักตัวหนึ่ง
ก็ต้องครบหกนะ
อืม
นี่นี่คือ main six ถูกไหมนี่คือโพนี่
ไม่จริงๆเขาเป็นไม่จริงๆเขาเป็น main seven
main seven ขาดใครอ่ะ
แอบบี้ไง
อ๋อจริงด้วย
ใช่ก็จะเป็น main seven
โอ้โอ้เอ้าแล้วก็ต้องมีมึงก็มีอีกหลายคนเลยนะมาเรื่อยๆ
ไม่แต่ว่าแก๊งแก๊งหลักจริงๆอ่ะหกใช่ไหม
เออมีแอบบี้ด้วยใช่ใช่
แล้วก็แอบบี้มาทีหลัง
เป็น main seven เหมือนเหมือนนี่ไง
ใช่
Sunset Shimmer ที่เข้ามาทีหลัง
อ่า
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมา spoil แล้วก็มารีวิวนะครับสำหรับการ comeback ของ Monster High นะครับดีใจมากนี่ดีใจแบบดีใจมากๆเพราะว่าเราก็ติดตาม Monster High มาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับคือแบบชอบมาก
แล้วช่วงนี้มีน้องๆมาถามเยอะมากพี่ไบร์ทถามในเพจทั้งเพจร้านทั้งไอจีทั้ง
ว่า ว่าแบบมี Monster High ขายหรือเปล่า
ไลน์ใช่มีเกินวันละสิบคนเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยน้องๆไปดูมาจากไหนกันตอนนี้เออใครไปดูมาจากไหนกันบ้าง
จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับโอเค
บอกหน่อย <laughs> บอกหน่อย
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครอยากดูคลิปสนุกอื่นๆนะครับก็อย่าลืมกดดูได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายก่อนจากไปต้องอะไร We are monster we are flower ไม่ได้ร้องนานเลยคิดถึงมาก
มันมีอีกเพลงนี่
At the again and had
เอออันนี้คือเพลงแบบ
Monster Monster High Monster High Monster Monster High <laughs>